ส่งงานครับ City GM หก นะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ล้อ สิบห้า ท่อใบหนึ่งนะฮะ ก็คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็ City GM หก Jazz จี เค ก็มีเรื่องลิ้นหรี่นะครับ ปลดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา speed test กันนะครับ น้ำมัน อี ยี่สิบ ล้อ สิบห้า ท่อใบหนึ่งนะครับ อ่ะ เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ ตามสไตล์ GM หก จี เค นะครับ มันแรงจริงๆ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ City GM หก นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถทางบ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็คันนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ล้อ สิบห้า ท่อใบหนึ่งนะครับ อ่ะ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดผมให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานฮะ City GM หก โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ปลดลิ้นหรี่ให้ครบๆนะครับ ล้อ สิบห้า ท่อใบหนึ่ง ขอบคุณครับ